ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม อ่ะก็ผมกับพามาเล่นเกมอันเส้นทางมาจองหนึ่งเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับเป๊ะตะเมียว โอเคนะครับก็พกทุนมาที่สองหมื่นนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายกูดีเก้าเก้าเก้านะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับมา ถ้างัดถ้างัดพี่น้อง เอาเบ็ดเท่าไหร่ดี เอาเบ็ดสองร้อยแล้วกันเนาะทุนสองหมื่นเบ็ดสองร้อยกำลังพอดีพี่น้องเลยพันหลอดไปมา ช่วงหลังๆจับแต่เบ็ดร้อยสองร้อยนะครับผมนะเบ็ดพันไม่ค่อยจับเลยนะครับ มันแตกเมื่อไหร่ไหมมันแตกปัวๆเปียๆเว้ย <laughs> แล้วเวลาเฮ็ดคลิปมันก็เฮ็ดโดนเนาะ เบ็ดร้อยเบ็ดสองร้อยนี่ก็เอาเรียบร้อยครับผมมาไว้อีกแล้วนะครับโบนัสแบบนี้ <laughs> เอาโบนัสมาไว้พี่น้อง มาเข่าเลี้ยวแบบนี้แตกว่าแตกอีกเรื่องนึงครับพี่น้อง ขอเข่าโบนัสไปก่อนหน้าแดงสวยบังกับไอ้ ไว้แตกเรียงกันสามแถวมาแบบนี้ก็เตะก็สิครับผมมีต่อมีแตนไม่เอ่ยเอาบังก็ไปครับผมคูณสิบทำงานต่อเนื่อง เรียบร้อย เอาบาลีกระตุกเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งทีสวย ดังเด้ดังเด้ สวย หวานเกิดสอง ไหลต่อเนื่อง ไหลอีกไม่เอ่ย เหี่ยวแบดแบด <laughs> เหี่ยวแบดแบดเบิดคืน เหี่ยวแบดแบดเหี่ยวแบดแบด สวยหวายแตกเรียงกันสองแถวต่อเนื่องบังก็ไปหวายเกิด ไหลต่อสวยคูณสิบทำงานไม่เอ่ย โอ้ยบ่หอดคูณสิบพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งร้อยเท่าแล้วนะครับผมนะ มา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 บังก็ไป ไหลไม่เอ่ย ไหลอยู่ไหลอยู่แต่ว่ารางวัลใหญ่ไม่เข้านะครับ สวย ขอบังยังไงจังบังนะวะ บังหอมหอมหอมเลยมั้ย หวายเกิดครับผม เกิดแล้วไงต่อ <laughs> เอาหวายเกิดมีต่อนะครับผมสวยหวายเกิดสองมีต่อมีแตนครับผมว่าบังกับเออเอาหน้าแดงมาแบบนี้ก็เอฟก็สิครับผมต่อไปเลย เรียบร้อยครับผมแตกผิดท้ายสวยๆงามๆซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับสวย เรียบร้อยพี่น้อง คูณสามร้อยเท่าแตกหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ สามร้อยกว่าเท่าพี่น้องเลยพอพอเลิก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  โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันเส้นทางมาจองหนึ่งนะครับอ่ะพอใครอยากลองเบิกนะครับสำหรับค่ายกูดีเก้าเก้าเก้านะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับปะหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะอยากใหญ่ครับผมปั๊บปั๊บป้ายขมุย